ไม่มีแล้วเพราะในโลกรู้สึกไอ้รถไฟหัวไอ้น้ำนี่มีไม่กี่ประเทศนะที่ยังใช้อยู่
ครับ
ประเทศไทยเนี่ย
เนี่ยถึงบอกประเทศไทยถือว่า
เก่งค่ะ
ไอ้ ไอ้การรถไฟเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยเนี่ยแบบแนวทางนี่มันแบบว่า
เก่ง นี่แหละคือจะหาเงิน
อืม
เรานั่งหลายครั้งอะทุกครั้งที่เรานั่งแล้วจะบอกเนี่ย
อ๋อแม่นี่ไงตรง
นะ
สนามม้าเก่าอ่ะ
เออสวยนะ
ฮะฮะที่เราขับรถผ่านอ่ะ
สวยเพราะนั่งสูง เราจะเห็นสูงเลยเพราะเรานั่งรถเราจะไม่ค่อยเห็นความสูงเท่าไหร่สวยมาก
ฮะฮะ
เนี่ยกองดินเนี่ยเดี๋ยวไม่ช้าก็เป็นต้นไม้อะลูกก็ไปลงปลูกต้นไม้
ฮะ
นั่งนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ผม
ไม่ชอบอย่างเงี้ยเพราะตาสั้นตายาวเหมือนกันชอบดูไกลๆไป
ฮะ
เดี๋ยวคุณนั่งแล้วค่ะ ฉันชอบดูเฉพาะอันนี้เราก็เห็นเนี่ยนะ
อืม
เราเห็นมองอันนี้หน้าต่างกว้างอ่ะเนี่ยเสามันเนี่ยกว้างไม่มีอะไรขวาง วิศวกรไทยเก่งค่ะ
แล้วก็
พอนั่งแล้วเราจะภูมิใจว่าโห
ใช่ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแบบมาเสร็จปุ๊บเขาให้มายังไงแล้ว
เรามองวิ่ง
เราไปอย่างนั้นเลยก็ไม่ได้มันก็ต้องเตรียม utility
ง่ายค่ะพอ อุ้ยพอไปนั่งนะเรารู้สึกเลยเพราะเราเคยนั่งญี่ปุ่นเนี่ยบอกเฮ้ย มันก็ไม่แพ้กันเลยนะไม่ต้องไปแล้วญี่ปุ่นแม่งแพง นะอะไรแพงหมดแล้วนั่งรถไฟจีอะนี่แหละเราไปเที่ยวท่องเที่ยวไทยด้วย
อืม เฉีย
แล้วก่อนจะขึ้นเนี่ยมีช่างที่เขาขับรถไฟแล้วก็วิศวกรแล้วก็หัวหน้ายาวเต็มมาแล้วก็หัวหน้าค่ะอายุเยอะมาดูมาตรวจมาอะไรมาอะไรมาอะไรแล้วก็นู่นนี่นั่นเนี่ยคนขับก็ยังได้รุ่นลูกเราเนี่ย30
อ๋อ
40อะไรเงี้ย
เราเลย
แล้วมีคนคุม ใส่ใจใส่ใจ
เนี่ยจะมีวิวไหนบ้างเนี่ยที่ถ่ายรูปบนถนนเนี่ย
สวย สวย สวยหมดอ่ะมีก็สอนกินอันนี้ก็สวย เราวิ่งออกไปไกลๆก็เห็นทุ่งนาแล้วกว้างทุ่งนาเวลาเราไปทุ่งนาก็กว้างต้นไม้ก็เยอะ
แล้วมันกว้างด้วย
นั่งรถยนต์มันก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้สูงแบบนี้
ชั้นสามไม่เอา โอ้ ชั้นสามจะสูงน่าจะแพง เอ๊ะผมชักไม่แน่ใจแล้วนะเนี่ยถ้ามีแจกน้ำเนี่ยผมว่าอาจจะมีของว่างนะเนี่ย
มีค่ะเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีค่ะ
นะ
ครับ
มีแล้วมี
อืม โอ้ถ้ามันมีขบวนที่แบบว่า รถแบบนี้แล้ววิ่งก็แต่ว่า วิ่งไกลๆก็ไม่ไหว อะไรเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช่ไหมมันไม่มีด้วย
ใช่ค่ะไอ้หัวรถจักรมันวิ่งไกลไม่ได้มันได้แค่นี้แหละ คนแก่ ไปได้แค่นี้แหละแล้วก็กลับ นี่ใช้คำของการรถไฟก็พูดแล้วบอกว่าเหมือนคนแก่แล้วพี่อายุมันเท่านี้มันเอาจะเอาเลยนัก มันก็ไปแค่นี้ มีคนถามว่าทำไมไม่ไปไกลๆหนองคายไปเชียงใหม่อะไรได้ซื้ออะไรเงี้ยก็บอกเป็นไปไม่ไหว
มันก็จริงๆนะเพราะ
แค่พอวิ่งทีมากลับไปก็ต้องไป maintenance รอบนึงต้องไปใส่น้ำยงน้ำยาใส่น้ำมันอะไรไม่รู้อะไรมันหลุดบ้างอะไรก็ไม่รู้นะมันก็คิดเอาไงมันก็ต้องมีรถโบราณเนี่ยเฮ้ยวิ่งมากๆคงไม่ไหวมั้ง
ใช่ครับ